อดที่สูงที่สูงไม่เอาไม่มาถึงก็กัดมืออะเช็ดตัวมาหรือยังยังไม่เช็ดตัวใช่ไหมงั้นอยู่ข้างล่างแหละเหยียบขึ้นที่นอนไปเลยไปเลยเดี๋ยวเช็ดตัวก่อนเหอะของเล่นใหม่อยู่มันก็เล่นไปนะเล่นแครอทไปนะนะแม่ขึ้นไปทำงานที่โต๊ะนะอะไรอะไม่เอาไม่กัดมือไม่กัดมือนะไม่ละไม่ตลกละไปไปไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วไม่ตลกแล้วหมาบ้าไม่ต้องเลยไม่ต้องคาบมาให้ไม่สนใจไม่ใยดีอะไรทั้งสิ้นไม่ให้ไม่กินพอนี่ดูวันเดียวร้อยห้าสิบกว่าบาทไปแล้วไปนั่งตรงนู้นให้แม่เห็นด้วยกัดตรงไหนอย่าไปซ่อนไกลนะอย่าไปซ่อนไกลแม่ตามไปดูนะว่าไม่กินเข้าไปนะเออหันหน้ามาตรงนี้ให้แม่ดูว่ากัดขาดหรือเปล่าเข้าใจไหมเดี๋ยวแม่จะดูนะแม่จะคอยจ้องนะว่าขาดไหมฮ่าฮ่าไหนไหนเอามาดูก่อนดิเอามาดูก่อนเดินหนีแกเอามาให้แม่ดูหน่อยขอดูหน่อยไม่นี่ขอดูหน่อยโอเคยังอยู่อ่ะยังอยู่ยังไม่หลุดอ่ะไปไปดานกัดต่อได้ไปตรงไหนก็ไปอ่ะไปกัดต่อไปเออไปเลยนอนเออได้เวลาแล้วค่ะแทะบนนี้บนตัวแม่อ่ะช่วงเขารอป้ามาเขาชอบมากจริงนะแครอทอันเนี้ยสงสัยเป็นเพราะว่าแม่โอ๋อ่ะให้กินแครอทจริงๆเป็นหัวแบบนี้ไงมันก็เลยไหนไหนแม่รู้สึกผลจะขาดแล้วนั่นไงขาดแล้วแม่เอาออกเดี๋ยวนะออกแล้วแนวเก็บเสร็จแล้วเนี่ยแม่โอ๋ก็จะแบบเนี่ยแม่โอ๋ก็จะคอยเก็บเศษไอ้พวกอย่างเงี้ยออกบางทีบางทีไม่ทันก็จะคว้าออกจากปากมันมามีความสุขมากอืมอ่างั้นก็แทะไปเลยนะแทะไปเรื่อยๆนะอืมอืมดูสิยังอยู่เอออ่ะพาเพลินแม่นอนไหนอ่ะลุกให้แม่ก่อนได้เปล่าลุกให้แม่ก่อนได้ไหมได้ไหมเร็วลุกให้แม่ก่อนไปนอนข้างๆป๊าป๊าป๊าเรียกหน่อยป๊าไปนอนข้างป๊าป๊าไปแล้วนอนข้างป๊าไปไปมานอนตรงนี้เออที่หนูอยู่ตรงโน้นไปไปนอนข้างป๊าไปไม่ต้องมาพุ่งใส่แม่ไปนอนหาป๊านู่นป๊าเขาเรียกไปหาป๊าสิไปไปนอนข้างป๊านู่นไปเออนอนตรงนั้นแหละเออเออ งอนอะไรก็ได้กินไปแล้วขนมอ่ะ ฮะ ได้กินไปแล้วขนมมางอนอะไรอีกไปไปนอนซุกปลาปะ
มานี่มา
เป็นไปนอนตรงนู้นไม่เอาแล้วแม่ไม่ให้แล้วไปไปนอนไปแม่ดับไฟแล้วไปไปไม่มี
นี่ เร็วมานี่ มาเร็ว เร็วไม่มองเรียงอ่ะ
ไปไปไปแม่ดับไฟแล้วไปไปนอนกับป๋า ไม่เอา เออ
นอนตรงนี้เหรอฮะ
นอนตรงนั้นแหละ เออนอนตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่ตุ๊กตาให้เอาเป็ดให้ได้ไม่ต้องกัด ไม่ต้องกัด มือป้าเขาอ่ะ ไป
ผมไม่
<laughs> นะกัดเป็ดตรงนั้นแหละนะ นอนตรงนั้นแหละแม่ดับไฟแล้วนะ เอาแล้วเป็ดกระดุกกระดิกกระดิกอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เป็ดมันดิ้นได้ด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออเล่นเป็ดไปได้ไม่ต้องมากัด กัดมือป๋า หาวแล้วนั่นน่ะง่วงแล้ว ง่วงก็เข้าที่สิ ที่ตรงซอกนี้ไม่ใช่หรอที่ตรงกลางอ่ะ
ไหนไหน ไม่เอา
ฮะ น่ะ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 ไม่โอนะไม่โอนะนอนนะพาเพลิน พาเพลินอืม อะไรแม่ไม่เอาแม่ไม่เอานู่นไปขอนู่นไปขอนู่น ไปขอป้านู่น ไม่เอาแม่จะเป็นคนช่างภาพแม่จะเป็นช่างภาพ
แค่
เออ
อะไรจ้า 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 จะเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ
เปล่าแม่ไม่ได้ไปใกล้คาง ขอปลานู่นไปขอปลานู่น
อะไร ขออะไรโอ้ยโอ้ยขออะไร ขออะไร ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ชักโมโหแล้วโมโหแล้ว เอาเป็ดมาให้รอแล้วยังไม่สนใจเขา
นวด
โอ๊ยพาเพลินป้าเจ็บหน้าอก
นวดเหรอ
ตายแล้วพาเพลินลงมาดีๆให้ป้าเขาลุกมาหยิบขนมให้มา
ไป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 หยิบให้ไปไปลุกไปก่อนไปก่อนไปหาแม่ก่อน
ลุกก่อน อาปาให้ป้าเขา เอาจากที่ป้าสิ เออ นู่นอยู่ตรงนู้นค่ะ
ก็จะไม่ให้เลยนะ
อยู่ตรงนู้นนู่น
เอาลูกเป็ดมา เอาเป็ดมานี่นู่น นั่นเหลือเป็ดฮะ
เกลียดตูดพาเบิร์นอะ ดกดิกดกดิกใส่แบบ
เป็ดอยู่ไหนอะเป็ดนะเป็ดเอาเป็ดมาเป็ดเป็ดเอาเป็ดลูกเอาเป็ดมา นี่ไม่ใช่เป็ดเป็ดอยู่ไหนนู่นเป็ดอยู่นู่น
ตะกร้าเอาใหม่รัวเป็ดเอาเป็ด
นู่น นู่น
ตัวเมื่อกี้เนี้ยตัวเมื่อกี้เนี้ย
นู่นนู่นนู่นเป็ดอยู่นู่น แต่รวนแล้ว เนี่ยเป็ดเนี่ยของใครเนี่ยเนี่ยเป็ดของใครนี่นี่ นู่นเป็ดของใครนู่นดูก่อน นู่น นู่นนู่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มานี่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  ก็เห็นนะ
ไม่ตั้งสติสติไม่มีแล้วสติหลุดแล้ว
รอ
แม่มองไม่เห็น
เห็นไหม
อ่ะ
รอก่อนนะรอก่อน
แม่ง่วงแล้วเนี่ย ท่องทำปากขมุบขมิบทุกคืนเลย
รอก่อน รอก่อนให้แม่กินก่อนนะ
อ่ะแม่ชิมก่อนนะ
โอ
โอเคไม่มียาพิษ
้ เดี๋ยวหมดรีบ
ไม่มียาพิษกินได้ปลอดสาร
รอก่อนนะ รอก่อนแล้วบ่นอะไรนะฮะเดี๋ยวก็ไม่ได้หรอก รอนะ เอาสวัสดี อืม ช้า
อ่ะไปพอแม่ให้เยอะแล้ว
ๆรอ
อ่ะเก็บ
รอก่อน
ปลาเข้าที่นะ
จักรจี้ไหมล่ะ
อ่ะอ่ะสวัสดีค่ะปลาก่อนหอมกัน เอออ่ะเข้าที่ โอเค